1, 2, 3 into the 4. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the. It's like this and like that and like this and it's like that and like this and like that and it's like this and like that and like this and Dre creep to the mic like.
สวัสดีครับemperorbeyond นะครับ วันนี้ผมขอแนะนำรถที่เรียกว่าเป็นรถน่าใช้มากเป็นรถ Porsche Macan นะครับปี 2016 เครื่อง 2,000 เบนซินออโต้สี Black นะครับรถคันนี้เป็นรถที่เปลี่ยนแม็กนะครับมาเป็น R20 แล้วก็เปลี่ยนท่อนะครับลงทุนไป 400,000 บาท แล้วผมการันตีด้วยหน้าเลยนะครับว่ารถคันนี้น่าใช้มือแรกออก AAS นะครับ AAS คือบริษัทแม่เลยนะครับ AAS Auto Service นะครับยังมี warranty จาก AAS ระยะรับประกันอีก 2 ปี 4 เดือน ย้ำนะครับ ยังมี warranty 2 ปี 4 เดือนนะครับ น่าใช้มากสีดำคันนี้ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยน็อตไม่ขยับ แล้วเป็นรถที่ผมรู้จักมือแรกเป็นเจ้าของบริษัทเคมีภัณฑ์ชื่อดังนะครับ แล้วก็มีรถหลายคัน วิ่งแค่ 71,000 กิโลเท่านั้นนะครับ น่าใช้จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวออปชั่นต่างๆเนี่ยเราไปดูกันนะครับ ว่า Macan คันนี้เนี่ยดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็รถที่ออกจาก AAS เนี่ยมั่นใจไฟแนนซ์รับรองไฟแนนซ์ปล่อยสินเชื่อให้ค่อนข้างเยอะ ผมการันตีเลยว่ารถ Macan คันนี้สวยจริงครับ เดี๋ยวไปดูครับ โอ้โห รถคันนี้ออกจาก AAS Service ออกจากบริษัทแม่เลยนะครับ เป็นปี 2016 เป็น Porsche Macan 2.0 Turbo เป็นเครื่องเบนซินออโต้สีดำ รถคันนี้บอกสวยกิ๊บ ไม่เคยทำสีไม่ได้ชิ้นเดียวน็อตไม่ขยับเลยนะครับ รถคันนี้ออกจาก AAS ย้ำนะครับ และมี warranty อยู่นะครับอีก 2 ปี 4 เดือน หมด 11 เดือน 10 2025 นะครับ ย้ำนะครับ เป็นรถสีดำนะครับ ออปชั่นก็มาจาก AAS เลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือว่ารถคันนี้ทางลูกค้าเนี่ยได้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง 295/40 R20 เป็นยางมิชลีนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่อรวมมูลค่ากว่า 400,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ รถซื้อที่ AAS วิ่ง 71,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ระบบเกียร์ 7 สปีดพวงมาลัย multifunction Adaptive Brake Touch Screen เชื่อมต่อบลูทูธ ปรับเปลี่ยนโหมดขับขี่แบบสปอร์ต ฝาท้ายไฟฟ้า เบาะคนขับไฟฟ้า memory และออปชั่นอื่นอีกมากมายนะครับของ AAS นะครับ เป็นรถมือแรก รถมือเดียว รถไม่ขยับ เจ้าของเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจบริษัทเคมีใหญ่นะครับ หมดระยะรับประกัน 11 เดือน 10 อีก 2 ปีทำไมถึงเลือกพอชคันนี้ ผมให้ข้อมูลได้เลยชัดเจนเลยว่าไม่ชนไม่ขยับรู้ประวัติ เป็นคนรู้จักกันของเจ้าของมือแรกมือเดียว โครงสร้างดีตรวจกู Inspection นะครับ และที่สำคัญคือถ้าไม่ตรงปกเราคืนรถภายใน 5 วันทันทีนะครับ 096 864 2522 085 121 1436 089 777 1356 086 366 7452 นะครับ ดู Facebook emperorbeyond นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ